ฉันกลับบ้านนับจากนี้ไป ขอให้เราอย่าได้พบกันอีก
นพฤกษ์ปรากฏแล้วเสด็จแม่ของเจ้า ต้องมาอ้อนวอนขอข้าแล้ว ทำไมหัวใจของข้าถึงได้เจ็บเพียงนี้
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วพระมเหสีกระโดดลงบ่อน้ำพะยะค่ะ
พี่บรินทร์นอนคนเดียวข้ากลัวเหลือเกิน
โธ่ข้าก็มาแล้วนี่ไง
เสด็จพ่อพอแล้วหรือยัง ข้าลืมตาได้แล้วหรือไม่
ต่อให้ท่านใจร้อน แต่จะทำเช่นนี้ไม่ได้ ลูกยังอยู่นะเพคะ
กลัวอะไรเล่า ถ้าวิทย์ซะอีกอยากให้เจ้ามีน้องให้เขา
จริงขอรับ ข้าอยากให้พี่ทับทิมคลอดน้องให้ข้าหลายๆคนเลย
เสด็จพ่อของเจ้าเอ็นดูข้าทุกวัน รออีกไม่นานหรอกเจ้าตัวแสบ
อย่าร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้ ผู้ชายหลายใจไม่คู่ควร อีกไม่นาน รออีกไม่นาน หลังวันนพฤกษ์ข้าก็จะได้ไปจากที่นี่ ได้กลับไปยังโลกที่ข้าจากมา
สลินา ยังเช้าอยู่เลย เจ้าพักผ่อนเถอะ ทาวิตไปกันเถอะ
อ๋อ
พระมเหสี องค์รัชทายาททรงกำชับไว้ให้นำลิ้นจี่ถวายให้พระองค์
ทิ้งไปเสีย ลูกชายคนดีของข้าคงลืมไปแล้ว ว่าข้าแพ้ลิ้นจี่
เออ
ใต้เท้าพิสุทธิ์ จุดที่จะเกิดปรากฏการณ์นพฤกษ์เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้เหรอ
พระมเหสีกระหม่อมมั่นใจต้องใช่แน่ทิศตะวันออกเฉียงใต้พะยะค่ะ พระมเหสีทรงยืนยันเรื่องนี้หลายครั้งมีเหตุอันใดหรือ
ใช่แล้ว นี่เป็นโอกาสที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิตข้า หากสำเร็จข้าก็จะได้กลับไป หากล้มเหลวข้าก็คงต้องตายอยู่ที่นี่
ฮะ
ทาวิต
ฮะ
เจ้าชอบนางหรือไม่
อืม
องค์รัชทายาทยังทรงเยาว์วัยเขาเพียงชอบหม่อมฉันก็เท่านั้นพระมเหสีอย่าได้ตำหนิเลยเพคะ
สลินา ข้าได้ยินมาว่าเดือนนี้เจ้ามากรมโหรหลวงห้าครั้งแล้วมีเรื่องอันใดเหรอ
อ๋อหม่อมฉันได้ยินมาอีกไม่กี่วันจะเป็นวันนพฤกษ์จะเกิดปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากฝ่าบาทรัชทายาท หม่อมฉันก็อยากไปชมด้วยได้หรือไม่
จะยากอะไรถึงเวลาข้าจะพาเจ้าไปที่หอชมดาว สลินาหอชมดาวแห่งนี้เป็นที่ที่ข้ากับเจ้าสมรสกันมันมีความหมายมากต่อไปจะมีเพียงกษัตริย์กับพระมเหสีที่จะชมดาวที่นี่ สลินาเจ้าอย่าเข้าใจผิดข้าแค่รู้สึกว่าหากจะห้ามผู้อื่นเข้าใกล้เพียงเพราะเราสมรสกัน ก็ดูจะทำเกินกว่าเหตุ
ใช่แล้วเสด็จแม่หอชมดาวก็ไม่มีใครใช้มีเพิ่มอีกคนคงจะดีกว่า
ฝ่าบาทกับรัชทายาทตัดสินใจเถอะ
ข้ายังมีราชกิจต้องจัดการคงไม่ได้อยู่เสวย
ราชกิจสำคัญกว่า
ข้าได้หาอาจารย์ใหม่ให้เขาและก็อยากให้เจ้าได้พบด้วย ตั้งแต่เมื่อใดกัน ที่สลินาดูเปลี่ยนไปสลินาข้าเป็นเพียงเจ้าชายตกอับให้อะไรเจ้าไม่ได้เลยจะไม่เสียใจเลย
วรินทร์ข้าไม่ได้ต้องการอะไรที่จริงสำหรับข้าแล้ว ขอเพียงหนึ่งพบหนึ่งดวงใจหากวันไหนท่านทรยศข้าข้าจะหายไปจากโลกของท่านตลอดกาลให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกก็จะไม่พบแม้แต่เงาของข้า
ต่อให้เจ้าหนีไปต่อให้พลิกแผ่นดินข้าก็จะหาเจ้าให้พบ
<laughs> วรินทร์ ท่านเป็นคนผิดคำพูดก่อน
สลินา พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเจ้าข้าคิดว่าจะจัดงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเจ้าเจ้าว่าอย่างไร
ตามพระทัยฝ่าบาทเพคะ
ฝ่าบาททรงจัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่เพื่อพระมเหสีทุกปีเป็นพระมหากรุณาธิคุณเสียจริง
วังหลังก็มีเพียงพระมเหสีเท่านั้นทรงเป็นคู่บุญคู่บารมีที่หาได้ยากยิ่ง
กระทั่งขนมในงานเลี้ยงก็เป็นฝีพระหัตถ์ขององค์รัชทายาทช่างกตัญญูเหลือขนานับ
อ๋อ <laughs>
คู่บุญคู่บารมี กตัญญูเหลือขนานับ อีกแค่ห้าวันเท่านั้น
เจ้าอย่าร้องไห้เลยข้าทนปวดใจไม่ไหวข้ารับปาก สิ่งที่นางได้เจ้าก็จะได้ด้วยจะมากกว่าและดีกว่านางด้วยดีหรือไม่
พี่ทับทิม ท่านอย่าหึงเสด็จแม่ไปเลยของที่ข้าให้เสด็จแม่ล้วนเป็นของเหลือจากพี่ทับทิม
มีมือสังหาร
ระวัง สลินา
เสด็จแม่ เสด็จแม่
สลินา ข้าผิดเอง ตอนนั้นสถานการณ์คับขัน ข้าจึงไม่ได้ปกป้องเจ้าเจ้าตื่นเถอะตื่นมาตีข้า
เสด็จแม่ลูกผิดที่ไม่ได้ปกป้องเสด็จแม่เสด็จแม่ลูกขอโทษท่านตื่นขึ้นมาเถอะ
เบาหน่อยหมอหลวงบอกว่า ภายในสองวันนางจะตื่นขึ้นมาแน่
หม่อมฉันหวังเหลือเกินว่าจะเป็นคนที่เจ็บหลายวันมานี้พระองค์เฝ้าแต่นางไม่มีเวลาให้หม่อมฉันเลย
อย่าได้พูดเหลวไหลหากเป็นเจ้า ข้าคงปวดใจตาย
หม่อมฉันไม่สนขอพระองค์อยู่ด้วยเท่านั้น ทาวิสเจ้าอยากได้น้องหรือไม่
อยากพี่ทับทิมข้าอยากให้ท่านมีน้องให้ข้าเร็วๆข้าจะออกไปบอกนางกำนันเดี๋ยวนี้ว่าไม่ให้ใครเข้ามา
ไปเถอะ
ไปเถอะ เบาหน่อยเพคะ ทรงพอพระทัยในสิ่งที่ได้ยินเมื่อคืนนี้หรือไม่ ไม่ได้มีแค่เมื่อคืนพี่วรินทร์ชอบเรือนร่างของข้ามากท่านยังไม่ทราบสินะ สิ่งของที่พี่วรินทร์กับรัชทายาทมอบให้พระองค์ล้วนเป็นของเหลือที่ข้าไม่ต้องการยาที่ใช้ยื้อชีวิตของพระองค์ก็ให้ข้าใช้แก้หวัดก่อนสลินา ดูชีวิตสมรสของเจ้าเสียสิสามีของเจ้าลูกชายของเจ้าอันดับหนึ่งในใจพวกเขาล้วนเป็นข้า
ตอนที่วรินเป็นเพียงเจ้าชายตกอับ ทำไมเจ้าถึงให้เสื้อคลุมเขาตัวหนึ่งในฤดูหนาว ฮะ ฮะ
ใครเจ้าแตะมัน ชุดนี้คนสำคัญให้ข้ามานางเคยช่วยชีวิตข้าในคืนอันหนาวเหน็บ
แค่หว่านแหจับปลาก็เท่านั้น แล้วข้าก็เดิมพันถูกแล้วไม่ใช่หรือ เจ้ายิ้มทำไม
เสื้อคลุมที่ผ่านมาสิบปีเขาก็ไม่อาจลืม เป็นเพียงเหยื่อที่ทับทิมใช้ตกปลา วรินคิดว่าตนได้รับความรักแต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่หลอกใช้ท่าน ท่านช่างน่าเวทนา
นางประสาท
พวกเราจะไปพบเสด็จแม่หรือว่าพี่ทับทิมดี
ลูกขอคิดก่อน
ทับทิม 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 ทับทิมเจ้าเป็นอะไร หมอหลวงหมอหลวง ทับทิม ทับทิม สลินาทับทิมไม่ได้ทำอะไรเจ้าทำไมเจ้าต้องร้ายกาจกับนางเช่นนี้
เสด็จแม่ทราบหรือไม่ว่าหนอนพิษทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
หนอนพิษเหรอ พวกท่านพูดถึงอันใด
ข้าไม่อยากเอาเรื่องเจ้าข้าไม่รู้ว่าทำไมเจ้าถึงไม่พอใจนางนางเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์
ผู้บริสุทธิ์ข้าอยู่ที่นี่สิบปีไม่เคยออกไปไหนหลังจากสมรสกับท่านข้าก็ถูกจองจำไว้ในกำแพงสูงนี่ ข้าจะไปหาหนอนพิษมาจากที่ใด
หมอหลวงบอกข้าพิษชนิดนี้ ถอนได้ด้วยเลือดของผู้วางยา สลินา เจ้าสละเลือดให้นางได้หรือไม่ แล้วข้าจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป
ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่หม่อมฉันก็ไม่เคยวางยา
เสด็จพ่อปล่อยเสด็จแม่ไปไม่ได้นะไม่อย่างนั้นพี่ทัพทิมจะต้องตาย
วรินทร์ ทาวิต คิดจะทำอะไรอะ
สลินา เชื่อฟังกันหน่อย สถานการณ์กำลังคับขัน
ทำไมพวกท่านเชื่อนางแต่ไม่ยอมเชื่อข้า หม่อมฉันบอกแล้ว หม่อมฉันไม่ได้วางยาไม่ได้ทำ
เสด็จพ่อเอาเลือดให้พี่ทัพทิมเร็วเข้า
ไม่นะ
สลินาอดทนหน่อย ทัพทิมต้องมีชีวิตรอด
ไม่นะ
สลินา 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 วรินทร์ผู้นี้ขอสาบานชีวิตนี้จะไม่ให้เจ้าต้องลำบากอีก
เสด็จแม่ทาวิทขอสาบานกับฟ้าลูกจะรักและปกป้องเสด็จแม่จะไม่ให้เสด็จแม่ต้องบาดเจ็บแม้แต่นิด
เพื่อทับทิม พวกท่านถึงกับยอมผิดคำพูด
สลินา เปิดประตู สลินา เปิดประตูซะ คนวางยาก็คือเจ้าคนที่โกรธก็เป็นเจ้าเดิมทีเจ้าก็คือคนที่ผิดแล้วเจ้าจะโกรธอะไร
เสด็จแม่ทาวิทผิดไปแล้ว แต่พี่ทัพทิมก็หายดีเพราะเลือดของท่านจริงๆนะ นางเป็นผู้บริสุทธิ์
สลินา เจ้าเปิดประตูซะ
พระมเหสีของทั้งหมดอยู่นี่แล้วเพคะ
ท่านยังไม่ทราบสินะ สิ่งของที่พี่วรินทร์กับรัชทายาทมอบให้พระองค์ล้วนเป็นของเหลือที่ข้าไม่ต้องการ
ที่เหลือเผาทิ้งไปเถอะ
พระมเหสี สิ่งของเหล่านี้เป็นของล้ำค่าที่ฝ่าบาทมอบให้ ไฉนจึงต้องเผาทิ้ง
จะมีค่าสักเท่าใดก็มิอาจล้ำค่าไปกว่าใจคน
สลินา
ปิ่นนี้เป็นของเหลือจากทับทิมให้ข้าหลังจากอภิเษกกันปีแรก อภิเษกได้สามปี เพราะนางชอบสีฟ้าครามหลังฝน ผ้าที่มอบให้ข้านี้ จึงเป็นสีฟ้าครามเสมอ อภิเษกได้ห้าปี ท่านมอบกระทั่งรองเท้าที่ทับทิมสวมไม่พอดี ที่แท้ สิ่งที่ข้าใช้เวลาสิบปีแลกมาคือความว่างเปล่านับแต่นี้ ข้าจะใช้ชีวิตในแบบที่ข้าพอใจ
สลินา แต่งตัวเช่นนี้จะไปไหนล่ะ สิบปีก่อนที่ข้าได้พบสลินา นางก็สวมชุดนี้
อืม
ลูกพญานางหมื่นล้วนรังแกข้าทั้งที่เจ้าก็หวาดกลัวเหตุใดถึงช่วยกำบังข้า
เพราะฉันปวดใจแทนนายวรินทร์นับจากนี้ไปสลินาคนนี้จะคอยปกป้องนายเองอาจเป็นเพราะนายก็ได้ฉันถึงได้มายังโลกใบนี้
สลินา เจ้าดูดีขึ้นไม่น้อย วันนี้เป็นวันนพฤกษ์เราสามคนพ่อแม่ลูกไปหอชมดาวด้วยกันเถอะ
เสด็จแม่ไปกันเถอะขอรับ
แล้วนางล่ะ หอชมดาวมีเพียงกษัตริย์และพระมเหสีในเมื่อนางไปข้าก็ไม่ไปแล้ว
สลินา นางเพียงสงสัยว่าพฤกษ์จะเป็นอย่างไร ที่ข้าพานางไปนั้นไม่ได้มีความหมายอื่น
เสด็จแม่พี่ทับทิมก็เป็นครอบครัวของข้าท่านอนุญาตให้นางไปด้วยกันเถอะ
นางไปข้าก็ไม่ไป
ช่างเถอะ ไม่ไปก็ไม่ไป เจ้ายังอ่อนแอเพิ่งถูก เพิ่งถูกธนูไป ไม่เหมาะที่จะไปรับลม
เสด็จแม่ไม่ไปก็ไม่ไป
จากนี้ไป วรินทาวิท ไม่มีอีกต่อไปแล้วแต่นี้ไป ข้าจะคืนท่านให้กับนางที่อาลัยอาวรณ์นักหนา เวลาที่นพฤกษ์ปรากฏใกล้มาถึงแล้ว วันนั้นฉันไม่รู้ ว่าพวกเขาจะมองเห็นหรือไม่
พี่วรินทร์มองอะไรอยู่หรือ
อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่สำคัญนักหรอก
ก็เหมือนกับที่ฉันไม่รู้ว่าที่ฉันหายไปทั้งแบบนี้ และหลังจากที่พบว่าไม่อาจหาฉันเจอได้อีก สองพ่อลูกนั้นจะเป็นยังไง
เสด็จพ่อเร็วเข้านพฤกษ์จะปรากฏแล้ว
ใช่แล้ว นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แม่ของเจ้าเฝ้ารอมานาน หากว่านางยอมมาอ้อนวอนข้า ข้าก็จะส่งคนไปรับนางมาหอชมดาว
เสด็จพ่อช่างดีกับเสด็จแม่มากจริงๆ
แต่มัน ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันอีกแล้ว วรินทาวิท ฉันกลับบ้านนับจากนี้ไป ขอให้เรา อย่าได้พบกันอีก
นพฤกษ์ปรากฏแล้ว เสด็จแม่ของเจ้า ต้องมาอ้อนวอนขอข้าแล้ว ทำไมหัวใจของข้าถึงได้เจ็บเพียงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วพระมเหสีกระโดดลงบ่อน้ำพะยะค่ะ